สวัสดีครับ พวกเรา
สกาย - นานิ S to the N ดูโอหน้าใหม่เออ
S to the N
เอาใหม่มะเอาใหม่มะ
เอา
เอาใหม่อ่ะ
เอ้ยผมว่ารอบต่อไปมันจะไม่ดี
สามสองใหม่ อ่ะ
รอบนี้เลยครับ
เป็นไงบ้างกับการเป็นพรีเซนเตอร์ตัวล่าสุด
ครับก็ดีใจมาก ๆ ที่สกายกับนานิได้มีโอกาสมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์
ครับ
ของชาบูชินะครับ เพราะว่าก็เป็นแบรนด์ที่เราทานมาตั้งแต่เด็ก
เติบโตมาด้วยกัน
ใช่ครับ ก็เลยรู้สึกว่า relate ได้ง่าย แล้วตอนนี้แบบว่าเขาแบบจะพยายาม refresh แบรนด์ให้แบบว่ามีความ
ใช่ครับ
มีความเด็กขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็
ใช่ครับ
รู้สึกดีใจที่เขาเห็นเรา
ใช่เหมือนเขาก็เลือกเราให้มา เราก็ดีใจที่เราได้มาส่งต่อแบบส่งต่อสิ่งดีๆกับชาบูชิที่เขาแบบตั้งใจกับแคมเปญนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่สกายบอกเขาจะแบบ refresh refresh แบรนด์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีแบบ
ใช่
วัตถุดิบที่พรีเมียมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เมนูใหม่ที่แบบ เดือนต่อเดือนที่มันไม่ซ้ำกันเลย ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
ครับ
อย่างเวลาเราไปในร้านเราชอบกินเมนูไหน
ไปในร้านเหรอครับ จริงๆ ผมกับนานิชอบคล้ายๆกันครับ คือข้าวหน้าแกงกะหรี่เทมปุระ
แกงกะหรี่กุ้งเทมปุระครับ
ต้องพูดพร้อมกันด้วย
เพราะเราเป็นศิลปินดูโอครับ
ใช่ครับมันต้องไปพร้อมกันแบบจะแซงกันไปไม่ได้ต้องไปพร้อมกัน
อ๋อ อ่ะสิอีกรอบหนึ่งเราชอบกินเลยนะครับ
ข้าวแกงกะหรี่
ข้าวแกงกะหรี่หน้ากุ้งเทมปุระเฮ้ย
กุ้งเทมปุระอ่าเอ้ยมัน perfect นะ
ไม่น่าเชื่อพร้อม
ได้อยู่ได้อยู่อ่ะได้อยู่
โอ้โห
เออทำไมถึงชอบเมนูนี้
ก็เพราะว่ามันเป็นแบบ พวกเราสองคนชอบแกงกะหรี่อยู่แล้ว แล้วยิ่งอ่ะชาบูชิแบบว่าเขาแบบทำแบบร้อนๆเลยอะ
ใช่ครับ ใช่
เราก็ตักแกงกะหรี่มาแล้วก็กินกับข้าวข้าวร้อนๆอร่อยมาก
โอ้ยช่วง ใช่ ช่วงที่ไหนนี่กินตั้งแต่เด็กอ่ะไอ้กุ้งเทมปุระนี่คือเขาแย่งกันนะ ไม่ทันนะแบบต้องไปต้องแบบรีบ
ต้องรอเติมตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ต้องเป็นเทมปุระด้วยนะ
ต้องเป็นกุ้งเทมปุระครับผม
แล้วเห็นว่าเราสองคนอะมีมีน้ำซุปพิเศษของเรา
อ่
ใช่
ด้วย
าอ่าซุปของคุณสกายครับ
อ่าเรียกว่ามีส่วนช่วยในการ develop ครับ
อ่าขอที่มาหน่อยค่ะ
ซุปของสกายนะครับ ชื่อว่าชาบูสกายครับ
ครับ
ใครที่กินอันนี้ต้องบูชาสกายครับ
เฮ้ย
เฮ้ยล้อเล่น
โหยิ่งใหญ่อะ
<laughs> ไม่เกี่ยว คือชาบูไอ ชาบูสกายนะครับ ก็จะเป็นอ่าซุปนะครับ ที่ใส่โชยุญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ต้นหอมครับ รสชาติจะแบบว่ามีความกลมกล่อม อร่อย หอมละมุนนี
ครับของอันนี้นะครับก็จะเป็นซุปคุโรนานินะครับของอันนี้ก็จะเป็นซุปน้ำดำนะครับ ที่ผสมกับโชยุญี่ปุ่นเหมือนกันครับ ก็จะซอยต้มหอม <laughs> ซอยต้นหอมเออต้นหอมซอย
ต้นหอมซอย
spoil ต้น
โอ้ยจะบ้าตาย ต้นหอมซอยนะครับ แล้วก็มีกระเทียมสับนะครับแล้วก็รสชาติจะหวานเข้มข้นสามารถซดกินได้นะครับ อืม
แล้วน้ำซุปสูตรพิเศษของเราเนี่ยจะเริ่มเริ่มวันไหนแฟนๆจะได้ลองชิมกันวันไหน
วันที่ สิบหก นี้นะครับแบบเราจะเริ่มแบบร้อนให้ทุกคนได้กินเป็นครั้งแรกทุกทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยครับ
ครับ ใช่ ใช่ แล้วก็จะมีอย่างอื่นในร้านที่เกี่ยวกับเราด้วย
ใช่แต่ว่า
แต่เดี๋ยวรอไปดูเอง
รอรอไปดูวันนั้นเองเราไม่สามารถบอกได้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ในของชาบูชิแล้วกันครับผม
ครับ
แต่เหมือนเมื่อกี้มีแบบว่าต้องเต้นบนเวทีกันด้วยนะเพลงชาบู
จะมีท่าด้วยอ่ะ
ชาบู
อ่ะมาหนึ่งสองสามชา
สองสามชาบูชิชาบูชิ
ชาบูชิ
รสชาติความสมไม่สิ้นสุด คัดสรรทุกเมนูไปที่วัน ไปทุกจานที่ชาบูช
ชาบูชิ
ิ
ชาบูชิ
เย้
เอ้
ลองได้ไหม
เฮ้ยพวกผมใช้เวลาด้วยความที่พวกผมเป็นศิลปินดูโอหน้าใหม่
แป๊บเดียวเลย
ก็เลยใช้เวลาเตรียมตัวค่อนข้างไวมาก
ไม่ถึงสิบนาที
ใช่เพราะพวกผมด้วยความที่เราแบบมี
พื้นฐาน
เอ่อประสบการณ์ที่ดี
ร่างกายด้วย
ใช่สนิทกับร่างกาย
ใช่ครับเก่งมากแต่ว่าอย่าติดต่อมาอีกนะครับ
<laughs>
ติดต่อได้ยังติดต่อได้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นติดต่อได้ติดต่อได้
ครับ
ทำไมทำไม skill พื้นฐานการเต้นของเราตอนนี้มันระดับเลเวลไหน
เรียกว่าเลเวลไม่เหมือนใคร
อ่ะยังไงยังไง
แล้วไม่มีใครเหมือนครับของสกายก็จะมี signature ของสกายที่เรียกว่าผมสำหรับผมนะให้โดดเด่นคนเดียวบนโลกแล้วนะตอนนี้
ทำไมอ่ะทำไมถึงยกยกให้เขาโดดเด่นยังไง
โอ้โหเรียกว่าติดตามผลงานของสกายแล้วกันที่เขาได้แบบโชว์ skill การเต้นของเขาลงไปแล้วทุกคนจะรู้ว่าโอ้เต้น cover ยาก
เออหมายถึงว่าเต้นตามเขายากมาก
ใช่ยากมาก
มันยากตรงไหนมันยากตรงไหนตรงแขนตรงขาหรือว่า
โอ้ ต้องต้องต้องให้คุณสกายตอบแล้วกันว่ามันสิ่งที่คุณเรียนมามันแบบมันกว่าจะมาถึงจุดนี้มันขนาดไหนครับ
เออ เราเราเรียนเราเต้นยังไงทำให้คนเขาที่อยาก cover เรา cover ไม่ได้
มันเป็น the best ไงครับ
อ่า
คำว่า the มันมีได้แค่หนึ่ง
อ่า
เออ
the only one
เออ
อ่า
ใช่ครับ
ก็คุณเป็นนาดาวแดนซิ่งประธานเลยนะ
ตอนนี้อยู่จี
ครับ
เอ็ม เอ็ม ที วี Dancing ครับ
อ่า
ตอนนี้ไงตอนนี้คือประธานต่อไปเออ
ไอโนหนึ่ง
อ่ะแล้วใครโนสอง
อะไรนะครับ
อันนี้โนหนึ่ง
ผมไม่กล้าเคลมตัวเอง เดี๋ยว
อ้าว
อะไรนะครับ
ใจใจเราอยากไหม
ใจเราก็อยากเคลมแต่ว่า
ขอประธานเขาดูไหมลองขอ
อะไรนะครับ
ลองขอขอประธาน
ขออนุญาตเป็นโนสองข้างๆได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่งั้นท่านประธานแนะนำถ้าน้องจะเป็นเป็นโนสองเราต้องแนะนำให้น้องเพิ่ม skill ตรงไหน
เขาต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างเออด้านไหน
ต้อง อย่างแรกคือต้องมีความรับผิดชอบต้องมีความตั้งใจ
ครับ
แล้วก็อย่างที่สองตัวต้องอ่อนก่อนอ่ะคุณเวฟได้ไหม
โอ้โห
อ่ะอันนี้ถือว่าพอได้ผมจะจะรับไว้มันเป็น
โอ้โห
trainee
อ่ะไม่งั้นเดี๋ยวดูท่านประธานเวฟให้ดูอ่ะ
อ่ะท่านประธานเวฟให้ดูหน่อยครับ
อันเมื่อกี้ลายเต้นถือว่าเกือบดีแล้ว
อ่ะ อ่ะเกือบ
ครับ
แต่ว่ายังขาดความแรง
นี้ละอ่ะ เอาเอาเอาความความหนักแน่นตอนนี้อ่ะ
ใช่ครับการที่เราจะแบบว่าเต้นแล้ว impact กับกล้องได้มันต้องอาศัยแรงกระเพื่อมที่มากกว่านี้
ว้าวเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
เอาเต้นเหรอ แล้วผมยังไม่กดเอาไมค์สกายเอาไปเอาหนึ่งสองสาม
โห คุณตี
อ่ะเต้นพร้อมกันอ่ะแบบนี้ พร้อมท่านประธานหนึ่งสองสามไป เออ
ชาบูชิ
อ่ะอะไรชาบูชิ
สนุกสนุกพี่ๆกันแล้วแหละตอนเนี้ย
อ่ะแล้วทำไมวันนี้ทำไมถึงอยากมาเป็นดูโอกันหมายถึง ก่อนหน้านี้เราเป็นคู่เพื่อนนี่ทำไมวันนี้อยากมานำเสนอเป็นดูโอ
ก็เราเลือกเริ่มเริ่มจากความสัมพันธ์เพื่อนแล้วเราก็สนิทกันจนมันกลายมาเป็นดูโอที่แบบก็เหมือนในซีรีส์แล้วกันครับที่เราเหมือนแบบเป็นดูโอตะลุยกันมา
ใช่ก็เหมือนชาบูชิครับที่เมื่อกี้
ครับ
ที่เขาได้กล่าวไว้ครับว่า
พี่แซมไว้กล่าวไว้ว่า
ไม่หยุดพัฒนาครับ
ครับ
พวกเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ อ่า
ผมเออชนะแล้ว เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน
ครับ
อ่าเป็นไงมั้ยเราจะขิงใครไหมหรือว่าเราจะพูดไปก่อน
อย่าเลยเพราะว่าผมว่าคราวหน้าน่าจะแพ้แหละ
วันนี้คิดว่าทำไมเราถึงชนะได้
วันนี้เหรอครับ อาจจะเพราะว่า เพื่อนๆชั้นสามสิบมา support กันเยอะครับวันนี้
อ่ามาให้กำลังใจมาให้กำลังใจ
ใช่กำลังใจมันล้นหลาม
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าเรา eat eat อยู่ วันนี้เราก็ eat eat enjoy อยู่
ใช่ครับแล้วก็ได้กินด้วยได้กินเมนูจากชาบูชิ
เออ
สามเมนูเลยมีแรงกระเพื่อม
พลัง ครับ
ครับ
อะไร
แรงกระเพื่อม
จริงๆเราเป็นคนกินกันบ่อยมาคู่เราอ่ะ
โอ้กินบ่อยมาก
บ่อยบ่อยครับบ่อยบ่อย
ส่วนมากจะไปร้านไหนร้านประจำหรือว่าแบบ
โอ้ยชาบูชิครับ ชาบูชิ
All you can กรีด
ส่วนมากใครจะเป็นคนเลือกเมนูถ้าต้องไปกินด้วยกันนะ
ส่วนใหญ่ช่วยๆกันเลือกเนาะ
ช่วยช่วยกันแต่ว่าอย่างพวกเราจะกินคล้ายๆกันอยู่แล้วครับแบบไม่ไม่ได้ต่างกันมากใช่
แล้วเขาเสิร์ฟมาอย่างนี้แล้วแบบเฮ้ย เรามีแย่งกินกันก่อน
อ่ะมันก็สกายรู้ไหมว่านานิชอบกินอะไร
ในนี้เหรอครับในนี้ชอบกินเนื้อ ทุกเนื้อเลยแล้วก็ข้าวหน้าแกงกะหรี่
ครับ
กุ้งเทมปุระ
ครับ
จิ้มซอสนิดหนึ่ง
ครับ
ครับ
สังเกตขนาดนั้นเลยเหรอ
ถือว่าใส่ใจอยู่
อ่า
กินกินกันบ่อยก็เลยเห็นแล้วจำได้
อ่า นานิสกายชอบกินอะไร
ใช่ชอบกินเนื้อครับ
เนื้อแบบไหนคะเนื้อแบบไหนเนื้อส่วนไหน
เนื้อไหนเนื้อไหนวะ
โอ้สกายเขากินเนื้อหลายส่วนเหมือนกันเขาก็จะเป็นคนเขาเขาอย่างเขานี่เขาเป็นคนต้องคัดพิเศษมากินเพื่อเขานะคุณสกายก็กินเนื้อครับกินเนื้อกินหมูด้วยกินซูชิกินโหก็เกือบออกทั้งร้านอ่ะ
หลายส่วนด้วย ก็คือกินทั้งร้านนั่นแหละ
<laughs> ใช่แต่ว่าเมนูโปรดจริงๆก็น่าจะเนื้อครับน่าจะเนื้อ
อ่าแล้วเมนูที่เขาไม่โปรดเลยอ่ะที่เขาไม่กิน
ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นเอ่อกิน
กินไม่เลือก
ผักบ่อย
จะพูดว่ากินไม่เลือก
<laughs> กินเยอะสกายสกายกินกินนั้นกินได้หมดสกายกินได้หมด
เออ
เอาก็ชาบูชิของเขาอร่อยก็ต้องกินให้หมด
เออของเขาพรีเมียมครับ
อยู่ได้อยู่เป็นอยู่ปอ
<laughs>
สุดท้ายสุดท้ายเอาฝากฝากหน่อยฝากหน่อย
อ่าสกายฝากหน่อยครับสกายฝาก
อ่าครับก็ขอฝากชาบูชินะครับกับแคมเปญ
All you can
You Can กรี๊ดนะครับก็จะมีกิจกรรมสุด exclusive ของสกายกับนานิ
ครับ
ตามออกมาอีกเยอะมากๆครับ
ใช่ครับก็จะเป็นกิจกรรม Exclusive มากๆที่จะทำให้แบบเราได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับแบบพิเศษนะครับถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมก็ขอให้แบบรอติดตามเลยแล้วก็ได้มาเจอพวกเราแน่นอนครับ
ใช่ครับใครอยากมา มีความสุขมีความสนุกกับพวกเราเหมือนเอ่อที่บอกไว้นะครับว่าความสุขรสชาติความสุขไม่สิ้นสุดนะครับกับชาบูชิก็มาจอยกับพวกเราพวกเราได้ครับ
อ่า ครับ ไม่สิ้นสุด ใช่แถมอิ่มท้องด้วยอร่อยกลับบ้านไปแล้วทำให้เราโตขึ้นด้วยอย่างนั้นนี่กินตั้งแต่ตัวเท่าเนี้ยจนโตขนาดเนี้ยคิดดูเลยครับถ้า
ใช่ โอ้ ของพรีเมียมมีคุณภาพ
ถูกต้องครับ
โอ้ อ่ะเต้นปิดท้ายเพราะเมื่อกี้ โปรโมทครับโปรโมทเราเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อเมื่อกี้โปรโมท
เราทำได้อ่ะหนึ่งสองสามดูโอเริ่ม
ชาบูชิ
เอาใหม่
อ๋อเป็นปิดท้ายมา
หนึ่งสองสามเริ่ม
สองสาม
ชาบูชิชาบูชิรสชาติความสุขไม่สิ้นสุดคัดสรรทุกเมนู บนเสิร์ฟ
เรือเรือสายพาน
สายพาน ที่ชาบูชิชา
ชาบูชิ ชาบูชิ
อันนี้จะเอาไปใส่เพลงให้ใช่ไหม
ใช่ ไอ้เดี๋ยวนี้สดๆเลย
ไม่ใส่ไม่ใส่แค่นี้แหละแค่
<laughs> โอ้โห
อันนี้ด้วย
นี้เลย อันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวขอหน่อย
ที่น่ามาอยู่คู่กันได้
ครับวันนี้ลูกๆมาช่วยขายของนะครับก็ขอบคุณลูกๆด้วยเดี๋ยวจะหลังจากนี้จะส่งลูกกลับเข้าไปโรงเรียนเพื่อให้ลูกได้ฝึกพูดฝึกเต้นฝึกเก่งอะไรอีกมากมายซึ่งล่าสุดที่ลูกไปออกงานมาคือไม่รู้ว่าคุณครูเปิดจาพนมให้ดูหรือเปล่า
ครับ
อ่า
เพราะมีแบบ
ต้มยำกุ้ง
มีอะไรเงี้ยครับใช่เยอะมาก
ตะลึงไหมทำไมลูกเราแบบต้มยำกุ้งขนาดนั้น
ผมก็ตกใจผมรู้สึกว่าลูกเราโตเร็วเกินไป ครับผม
รับมือไม่ค่อยทัน
รับมือไม่ได้ทันกับสิ่งที่น้องล่าสุดยังมีท่าปวดเอว ก็คือลูกเล่นโซเชียล
ใช่
ครับ
ไปไปมาๆลูกหัวโตกว่าเราแล้วดูดิ
เราหรือเปล่าเพราะว่าเด็กๆเขาเล่นโซเชียลมากไม่ได้นะ
จริงๆต้องพยายามห้ามต้องพยายามแจ้งไปทางครูนะครับแต่ว่าเหมือนเด็กๆจะแอบเล่นโซเชียลแอบตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เด็กวัยกำลังโต
เป็นสาย spoil ลูก
ครับ
spoil เหรอครับ
ผมไม่ค่อย spoil ผมจะค่อนข้าง strict อยู่ในกฎระเบียบ
โอ้เจ้าระเบียบอ่ะงั้นคน spoil ก็สกาย
ไม่ค่อยนะผมก็ strict ครับ
เออเลี้ยงเลี้ยงกันยังไงเลี้ยงกันยังไง
แต่ พอเลี้ยงกันแบบ strict ลูกมันเลยหลุดไงครับไม่อยากอยู่ในกรอบครับผมดื้อกันเลย
เลี้ยงแบบ strict แต่ว่าโตมาแบบสติช
ฮะ
เอางงกันแล้ว
โอเคอ่ะ
ครับก็เนี่ยแหละเราก็เลี้ยงอย่างดีครับไกวเปลกล่อมนอน
ครับ
ร้องเพลงอ่ององเออยู่
แล้วจริงๆคาดหวังอยากให้ลูกเราโตมาเป็นอย่างเราแบบไหน
นี่เดี๋ยว โอ้ยเรา
เอาดีทางด้านไหนสำหรับเราถ้าเราจะต้องเป็นแบบให้ลูกเรา
เราอยากให้ลูกเราออกงานปุ๊บได้ร้องเพลงแทนเรา
อ่า
คราวนี้เราจะให้ลูกเราแรปให้สมายร้อง
อ่า
vocal
vocal
อ่าแล้วเราสองคนทำอะไรอ่ะ
เป็นแดนเซอร์
อ๋อเป็นแดนเซอร์
ครับ
ไม่เราเป็นโปรดิวเซอร์
อ๋อเป็นโปรดิวเซอร์แล้วเหรอไปเป็นดึงคุมแล้วเราจะส่งต่อส่งทอดต่อให้ลูกครับ
โปรดิวเซอร์ ใช่ครับ
อ๋อคิดว่าลูกเราจะเต้น step ดีกว่าเราไหมหรือว่า
ผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างคมกว่าผม
เป๊ะกว่า อ่า
ใช่ครับ อ่ะของคุณสกายนะครับตำแหน่งตำแหน่งการเต้นของสมายเป็นไง
มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ
อ๋อ
อ่าอยู่ใน ดี เอ็นเอ
อ๋อมันสืบทอดกันมา
ใช่ครับเราไม่ได้ตัดต่อทางพันธุกรรมอะไรให้ลูกเราทั้งสิ้นครับ
ครับ <laughs>
อ่ะสุดท้ายไม่ไม่อยากรู้สุดท้ายว่าคุณให้ลูกๆเรียกว่ายังไงบ้าง
เขิน
เออ
ไอ้นะครับ
เรียกตัวเองให้ลูกๆเรียกตัวเองว่าอะไร
เอาให้เรียกผมเหรอครับเอาเอารอรอรอคำแรกของลูกพูดมาดีกว่าเรายังไม่ไม่อยาก
ใช่
ใช่
บังคับเขา
แล้วเราแทนตัวเองเหรอแทนตัวเองว่าอะไร
เออ ถ้าเราแทนตัวเองเราก็จะเรียกว่านานิหรือว่าพ่อพ่ออะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวให้ลูกให้ลูกเป็นคนเอ่ยออกมาว่า
ใช่
เออ
เออถ้าลูกแบบ
ลูกเราจะพูดได้ไหม
เอ่ยออกมาปุ๊บแบบ ประทับใจแล้วสิ่งสิ่งแรกที่ลูกอยากพูดกับเราใช่
แล้วถ้าคำแรกที่พูดลูกพูดเป็นคำหยาบอะ
ต้องไปสอน ต้องสอนอาจจะเรียนรู้มาผิด
ต้องไปตีต้องไปตีนะ
ใช่ต้องสั่งสอนหน่อยครับ
เยาวชน
อ่ะแล้วสกายอยากให้ลูกเรียกเราว่าอะไร
ของสกายของสกายเหรอ
เรียกอะไรก็ได้สกายก็ได้
อู้กันเองเลยว่ะ
กันเองเลย
เออเฮ้ยเราเคยมาให้บร
เราต้องเลี้ยงเลี้ยงลูกแบบเป็นเพื่อน
อ่าแบบจะได้สบายใจต่อกัน
ใช่โตมาเขาจะได้แบบไม่ไม่ทิ้งห่างจากเรา
ครับ
หรือว่าเรียกพี่กายมาพี่กาย
พี่กายอ่ะ มันดูไม่ใช่ลูกเขาดิ พี่กาย
อันนี้มาขยับมาเป็นเพื่อนจริง
เออเมื่อกี้บอกกันเอง
เด็กกันเอง
งั้น งั้นเรียกไอ้เลยสมัย
เตอร์ในแดนในแดน
Dad Daddy Daddy
Daddy ก็เท่ Daddy ก็เท่
Daddy
โอเคกัน insert ค่ะ
ครับผม
insert แล้วนะถึง insert แล้วแดดกดอยู่ ตึงร้อนเนี่ยนึกว่าร้อนสะบัดนึกว่าร้อน
เฮ้ยขอโทษครับ
สกายนานิครับกล้องนี้ลูก โอเคกล้องนี้ต่อลูกหนึ่งสองสาม
ไม่เดียว ต้องอยู่แล้วเดียวคนเดียว คนเดียวสองคนไม่ใช่ ต้องพี่ต้องพี่จ้ะ อ่ามีความสุขมีความสุขอ่ะนันนี้รู้ไปหน่อยไฟมาสั่งได้
Welcome to Star Society.